ได้เวลาของบันเทิงต่างประเทศกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะจะพาไปที่ความฮอตของวง Big Bang นั่นเองค่ะหลังจากที่พวกเขานะคะประกาศทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ Alive Tour สองพันสิบสอง สองประเทศที่อเมริกาใต้นะคะนั่นคือที่ประเทศบราซิลแล้วก็ที่เปรูนั่นเองค่ะโอ้โหแฟนคลับแถบนั้นก็ตั้งตารอคอยวันขายบัตรอย่างใจจดใจจ่อนะคะล่าสุดเปิดขายบัตรแล้วนะคะที่เปรูค่ะบอกได้คำเดียวว่าวงนี้นะคะเขาฮอตจริงอะไรจริงค่ะ
กองทัพแฟนคลับหลายพันคนทั้งจากเจ้าถิ่นเปรูและเดินทางมาจากอีกหลายประเทศในแถบละตินอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นชิลี อาร์เจนตินา เวเนซุเอลา โคลัมเบีย และปานามา แห่กันมานอนรอหน้าสถานที่ขายบัตรคอนเสิร์ต Alive Tour สองพันสิบสอง ของห้าหนุ่มบอยแบนด์แดนกิมจิ Big Bang ที่กรุงลิมาเปรูแบบข้ามวันข้ามคืนค่ะ เพราะเปิดขายบัตรวันพุธที่ หนึ่ง สิงหาคม แต่แฟนคลับส่วนใหญ่มาปักหลักนอนรอกันตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หวังได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตที่รอคอยมานานค่ะและก็เป็นไปตามคาดนะคะ เพราะทันทีที่เปิดขายบัตรคอนเสิร์ตกว่า ห้าพัน ใบ ก็ขายหมดภายในเวลาเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นแหละค่ะ ทำให้ผู้จัดคอนเสิร์ตต้องเตรียมเพิ่มรอบการแสดง จากตอนแรกที่จะจัดเพียงหนึ่งรอบ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ในกรุงลิมาประเทศเปรู ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ชมราว เก้าพัน คน แต่เมื่อเห็นแฟนคลับทะลักล้นขนาดนี้ จึงเป็นไปได้สูงว่าจะต้องเพิ่มรอบ เพื่อไม่ให้เหล่าแฟนคลับต้องผิดหวังค่ะ